WBC ออกคำสั่ง ชิงแชมป์ที่ว่างในรุ่นไลท์เวทแล้ว โดย WBC ได้ออกคำสั่ง ให้ทางซาเคอร์สตีเวนสันชกกับแฟรงค์มาติน เพื่อชิงแชมป์โลก WBC รุ่นไลท์เวทที่ว่างอยู่ โดยทั้งสองฝ่ายจะมีเวลาเจรจาหาข้อตกลงกัน ในการจัดไฟต์ถึงวันที่ ห้า กันยายนนี้ สำหรับซาเคอร์สตีเวนสัน ปัจจุบันมีต้นสังกัดร่วมกันเป็นท็อปแรงและทางแอนโทนิโอเลียวนาร์ดโปรโมชั่นที่ดูแลโดยเจปินและจอร์จดูบิน ส่วนทางแฟรงค์มาตินเป็นนักชกในสังกัดของแมนดาวโปรโมชั่นของเอโรสเปนกับ พี บี ซี ของอัลเฮอร์มอน ซาเคอร์สตีเวนสันเลื่อนมาชกที่ไลท์เวทในปีนี้ หลังจากที่ปีที่แล้วเขาตกตาชั่งในการทำน้ำหนักในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทจนเสียแชมป์โลกไป โดยเมื่อเดือนเมษายนเขาเอาชนะชูอิจิโร่โยชิโนะและกลายมาเป็นผู้ท้าชิงไฟบังคับของ WBC เขาหวังจะได้ชิงแชมป์โลกกับทางเดวินฮานี่ที่ในเวลานั้นครองแชมป์โลก WBC รุ่นไลท์เวทอยู่ แต่ท้ายที่สุดเดวินฮานี่ก็ตัดสินใจ เลื่อนไปชกที่รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทกับทางเรจิสโปเกต ทาง WBC จึงเปลี่ยนสถานะแชมป์โลกของทางเดวินฮานี่เป็นแชมป์โลกลาพัก เพื่อให้สามารถมีแชมป์โลกคนใหม่ได้ ส่วนทางวาซิลโลมาเชนโกควรจะเป็นคนที่ได้โอกาสในการชกชิงแชมป์โลกกับซาเคอร์สตีเวนสัน เพราะ WBC ยังให้เขารั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับที่หนึ่งแม้จะเพิ่งแพ้ให้กับเดวินฮานี่มา ส่วนทางซาเคอร์สตีเวนสันนั้นรั้งในอันดับที่สอง แต่ทางท็อปแรงก็ได้ออกมาประกาศว่าวาซิลโลมาเชนโกไม่พร้อมชก และอาจจะพักยาวในปีนี้สำหรับผู้ท้าชิงในอันดับที่สามอย่างไอแซคครูซนั้นก็มีแผนการอื่นอยู่แล้ว โอกาสจึงตกไปที่แฟรงค์มาตินผู้ท้าชิงในอันดับที่สี่สำหรับแฟรงค์มาตินนั้นเป็นนักชกชาวอเมริกัน มีสถิติการชก สิบแปด ไฟชนะทั้ง สิบแปด ไฟ เป็นการชนะน็อก สิบสอง ไฟ และยังไม่เคยแพ้หรือเสมอใคร เหมือนกับทางซาเคอร์สตีเวนสันนั่นเอง